รักที่ไม่ลงล็อก แรกๆแต่งงานก็ดีทุกอย่าง2 ปีผ่านไปฝ่ายชายเกิดเริ่มไม่สนใจ
อือฮึ
นะฮะชอบให้ทำออรัลให้ทุกครั้ง ก็คือฝ่ายชายให้ผู้หญิงทำออรัลให้แต่ไม่มีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ไม่สนใจความรู้สึกของฝ่ายหญิงนะฮะพอทั้งคู่ได้ดูรายการชูรักชูรสนะฮะทางรายการเราก็แนะนำไปนะปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยบอกว่าหันหน้าเข้าหากันนะคุยกันอย่างเปิดอก
อือฮึ
นะฮะ ก็ลองทำดูตอนแรกอาย นะฮะแต่อัดอั้นในใจมากก็พูดออกมา
อืม ฝ่ายหญิงพูดฝ่ายชาย
ฝ่ายหญิงพูดฝ่ายชายฝ่ายชายฟังก็ดีนะครับยอมรับแล้วก็ขอโทษนะฮะที่ผ่านมานะพี่ขอโทษนะฝ่ายหญิงก็ดีใจสงสัยจะหมดปัญหาแต่กลายเป็นว่าคราวนี้กลับห่างเหินเลยฮะไม่มีเรื่องบนเตียงเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเลยออล่องออลั่นไปหมดนะฮะ
อือฮึ
แต่ยังบอกว่ารักเราเหมือนเดิม
อือฮึ
ดิฉันไม่เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเขาไม่ยุ่งกับดิฉันดิฉันควรทำยังไงดีคะเพราะยอมรับว่ามีความต้องการทางเพศบ่อยจนทุกวันนี้หงุดหงิดมากทุกครั้งที่มีอารมณ์คิดจะช่วยตัวเองก็ทำไม่เป็นทุกวันนี้ได้แต่ทนเพราะไม่รู้จะทำอย่างไร
อืม โอ้กลายเป็นความเก็บกดเพราะว่าไม่สามารถจัดการกับความตื่นตัวทางเพศนั้นด้วยตัวเองได้นะซึ่งจริงๆถ้าเขาสามารถจัดการได้ตัวเองนะครับก็คงจะระบายไอ้ความอัดอั้นได้จำนวนหนึ่งอันนี้ก็รอแต่ว่าสามีจะต้องมาเป็นคนที่จัดการก็เลยเก็บกดทางเพศผมเองก็เข้าใจได้ยากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสามีที่
อือฮึ
ในช่วง1ปีแรกเนี่ยมีเซ็กกันตามปกติแต่ว่าหลังจากนั้นก็ให้ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทำออร่าให้แต่ฝ่ายเดียวแล้วพอถึงจุดสุดยอดแล้วก็ไม่ได้
ค่ะ
มีการ
ตอบสนองนะ
ตอบสนองหรือว่าปฏิบัติให้ฝ่ายผู้หญิงมีความสุขในเรื่องทางเพศ ตรงนี้คงจะต้องมีการคุยกันอีกรอบหนึ่งครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มัน เหมือนกับว่าเอ๊ะมันคุยกันแล้วมันผิดฝาผิดตัวหรือเปล่าคล้ายๆว่าผู้หญิงบอกว่าอยากให้สนใจมากขึ้นแต่ผู้ชายมีความรู้สึกว่าผู้หญิงไม่อยากทำ oral เลิกเลยเลิกหมดเลยคล้ายๆไอ้ที่ตัวเองต้องการ
แต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยผู้ชายปกติแล้วควรจะมีเพศสัมพันธ์
ก็ไม่ได้นะคะ
ใช่
นะ
อืม
หลังจากที่เขาทำเราก็ต้องตอบสนองอย่างนั้นหรือเปล่าที่หมอว่า
ฮะคือควรจะมีเรื่องของเพศสัมพันธ์ตามปกติแต่ว่าขาดหายไปเนี่ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสามีคงเป็นคนที่สามารถให้คำตอบกับฝ่ายผู้หญิงได้
จะรู้ดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
พูดไม่พูดอีกเรื่อง
คงจะต้องคุยกันครับแล้วก็ต้องมีเงื่อนไขว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นว่าเอ๊ะถ้าเธอไม่ตอบสนองฉันอย่างนี้แล้วอะไรที่เธอควรจะได้แล้วเราจะไม่ได้ให้สิ่งนั้น
อืม
คุณหมอกำลัง
ผมคิดว่ารายนี้ต้องมีการพูดคุยกันแล้วถ้าสามีไม่เปิดเผยเนี่ยไม่เปิดเผยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวสามีที่ทำให้ปฏิเสธเรื่องการมีเซ็กทำให้ภรรยาเก็บกดอดกลั้นเนี่ย อาจจะต้องรักษาด้วยการทำแบบ marital therapy ก็คือการทำครอบครัวบำบัดพบมีที่ปรึกษาคนกลางอาจจะเป็นผู้ให้การปรึกษาเป็นนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ก็ได้ครับ แต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยถ้ายังไม่พบกับผู้ให้การปรึกษาเนี่ยฝ่ายผู้หญิงอาจจะต้องคุยโดยตรงว่า วันนั้นก็คุยกันก็เหมือนกับเธอว่าจะเข้าใจดีว่าให้ฉันทำ oral sex ให้เธอแล้วเธอก็ นึกว่าฉันก็นึกว่าเธอจะมามีเซ็กกับฉันตามปกติแต่ตอนนี้มันขาดหายไปแล้วฉันก็เกิดความเก็บกดในเรื่องทางเพศสามีก็ถ้าฟังอย่างคู่กรณีนี้ก็ต้องรู้ว่าการให้ความสุขกับภรรยาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองหรือความรับผิดชอบในฐานะผู้นำครอบครัวเท่านั้นนะในเรื่องของความสุขทางเพศก็ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาก็มีทั้งสองแนวคือทั้งแนวตั้งและแนวนอนอันนี้เขาเรียกว่าสามี
ครับ
CEO นะฮะ
นี่
สามีแบบบูรณาการฮะต้องทำหน้าที่ให้ครบถ้วนนะฮะ
<laughs> ยอด
อย่างนี้ก็ควรจะให้ความรักความเมตตากับภรรยา
ครับ
เขาเรียกเซ็กเอื้ออาทร
<laughs> สามี CEO เซ็กเอื้ออาทร นำไปฟังและไปปฏิบัติด้วยนะครับ
ค่ะ